พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอัน ทิวรังอายาจทา สันติทสัตตา ปรชักขชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สารัญจะ สารโต ยัตตวา อสารัญจะ อสารโต เตสารังอธิคัจฉันติ สัมมาสังกัปปะโคจรา ติ ณบัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในสารธรรมกถา เพื่อส่งเสริมให้สาธุชน ทำตนให้เป็นแก่นสาร เป็นการชดเชยสังขารร่างกาย ซึ่งตามปกติไม่มีแก่นสารอะไร เพราะเกิดมาแล้วก็ แก่แปลเปลี่ยนไปทุกอย่าง จนกระทั่งผลสุดท้ายทนอยู่ไม่ไหวต้องแตกดับไป ร่างกายอยู่ในสภาพไร้วิญญาณ เลิกทำ เลิกพูด เลิกคิด เลิกทุกอย่าง ปล่อยวางภาระให้คนอื่นเขาจัดการแทนต่อไป สมดังในแห่งพุทธภาษิตที่ว่า อจีรังวัตยังกายโย ปทวิงอธิเสสติ ชุดโทอเปตวิญญาโน นิรัตถังวกริงครังแปลความว่า ชั่วระยะเวลาไม่นานนัก เมื่อร่างกายนี้ ปราศจากวิญญาณแล้ว ก็จะถูกทอดทิ้งราวกับท่อนไม้ ไม่มีประโยชน์อะไรฉะนั้น เพราะความจริงของร่างกายมีอยู่อย่างเช่นนี้ ทุกคนจึงไม่ควรหลง คือเพียงแต่ร่างกายอย่างเดียวเท่านี้ ควรจะได้ทัน หันมารับหันมารับรู้แล้วก็ปรับปรุงร่างกายนี้ให้มีแก่นสารขึ้น ด้วยการสร้างความดีให้มากๆเพราะคนที่ทำความดีไว้ ถึงจะ แก่ก็ชื่อว่าแก่ดี ตายก็ชื่อว่าตายดี เหมือนกับ เหมือนกับมีดที่กร่อนไปด้วยการใช้ ดีกว่ากร่อนไปเพราะเป็นสนิม แต่ว่าการที่จะ ทำตนให้มีแก่นสารได้นั้น ย่อมขึ้นอยู่ที่ความรู้ความเห็นเป็นสำคัญ คือถ้าเห็นถูกแล้ว การทำการพูดก็ถูกตามไปด้วย ดังพุทธภาษิตที่ว่าสารัญจะสารโตยัตตวาเป็นอาทิความว่า ชนเหล่าใด รู้สิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ สิ่งที่ไร้สาระก็รู้ว่าไร้สาระ ชนเหล่านั้นชื่อว่ามีความดำริถูกต้อง เขาย่อมประสบสิ่งอันเป็นสาระ ที่เกิดขึ้นจากคำที่ว่า อยากมีอยากได้อยากเป็น พระคาถานี้พระบรมศาสดาตรัสปรารภพระอัครสาวกทั้งสองคือพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร ที่ท่านได้กราบทูลเล่าเรื่องราวของท่านแต่หนหลังถวาย เนื่องจากชีวประวัติของพระอัครสาวกทั้งสองนี้น่าศึกษามาก ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งข้อคิดปฏิบัติฉะนั้น ก่อนอื่นจึงขอถือโอกาสพาท่านผู้ฟังศึกษาประวัติของท่านดูบ้าง ท่านคงจะเคย เห็นรูป อนุสาวรีย์พระอริยสงฆ์สองรูป ซึ่งประดิษฐานอยู่ข้างพระพุทธรูป บางแห่งก็สร้างเป็นรูปยืน บางแห่งก็สร้างเป็นรูปนั่งพนมมือ ในลักษณะถวายความเคารพพระพุทธเจ้า นี่แหละ คือคู่อัครสาวกที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ เบื้องซ้ายนั้นคือพระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นเอตทัคคะทางผู้มีฤทธิ์ ส่วนเบื้องขวานั้นคือพระสารีบุตร เป็นเอตทัคคะทางผู้มีปัญญา ประวัติเดิมของท่านทั้งสอง เป็นบุตรพราหมณ์ผู้มั่งคั่งในเมืองราชคฤห์ มีชื่อในสมัยเป็นฆราวาสว่าอุปติสสะและโกริตะ เป็นเพื่อนสนิทรักใคร่กันมาก ใช้ชีวิตอย่างสำราญเยี่ยงชายหนุ่มที่ร่ำรวยทั้งหลายวันหนึ่ง พากันไปดูมหรสพ ตลอดเวลาหาได้สนุกเรื่นเรื่นเริงอย่างเช่นเคยไม่ เมื่อเห็นอาการผิดปกติของกันและกันเช่นนี้ จึงเกิดไต่ถามกันขึ้น ก็ได้ความตรงกันว่า เศร้าใจ ที่มหรสพเหล่านี้ไม่มีสาระประโยชน์อะไร ทั้งคนดูทั้งคนแสดงไม่ถึงร้อยปีก็จะตายหมด เขาจึงปรึกษาตกลงกันว่า ควรหาทางพ้นทุกข์ดีกว่า จากนั้นก็ได้พากันไปบวชอยู่ในสำนักอาจารย์สนชัย ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในสมัยนั้น ชั่วเวลาเพียงเล็กน้อยก็จบการศึกษา ต่างก็มีความเห็นตรงกันอีกว่า ลัทธินี้ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์แน่ เราจึงขอลาออกจากสำนักอาจารย์ ก่อนแยกทางกันได้ให้สัญญากันไว้ว่า ถ้าใครพบอาจารย์ที่สามารถบอกทางพ้นทุกข์ได้ ขอให้ช่วยส่งข่าวให้กันและกันทราบด้วย ต่อมาท่านอุปติสสะได้ไปพบพระอัสสชิ ซึ่งเป็นพระเถระรูปหนึ่งในจำนวนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งขณะนั้นท่านกำลังบิณฑบาตอยู่ เห็นแล้วก็รู้สึกเลื่อมใสในมารยาทของท่านมาก คอยอยู่จนได้โอกาสเหมาะ จึงเข้าไปหาและปฏิบัติจนท่านฉันเสร็จ ต่อมาได้ฟังธรรมของท่านก็ได้บรรลุพระโสดาบัน ภายหลังจากนั้นไม่นานนัก สหายโกริตะก็ได้บรรลุพระโสดาบันเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะได้ฟังธรรมที่ท่านอุปติสสะนำมาแสดงและก่อนที่สองสหายจะไปเฝ้าพระบรมศาสดาที่พระวิหารเวฬุวันนั้น ก็ได้พากันไปชวนเชิญชวนอาจารย์สนชัย เพื่อให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยกัน แต่กลับได้รับปฏิเสธอย่างแข็งขัน เมื่อหมดโอกาสเช่นนั้นท่านทั้งสองจึงจำใจลาอาจารย์พาบริวารสองร้อยห้าสิบคนไปเฝ้าพระบรมศาสดา พระองค์ทรงประทาน <coughs> พระองค์ทรงประทานอุปสมบทให้ภายหลังจากที่บวชแล้วท่านอุปติสสะได้นามใหม่ว่าพระสารีบุตร เพราะมารดาของท่าน ชื่อว่านางสารี ส่วนท่านโกริตะได้นามใหม่ว่าพระโมคคัลลานะ เพราะมารดาของท่านชื่อว่านางโมคคัลโมคคัลลี ต่อมาท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ และ เนื่องจากพระสารีบุตรมีปัญญาเป็นเลิศ พระบรมศาสดาจึงทรงตั้งท่านให้ดำรงตำแหน่ง เอตทัคคะทางเลิศปัญญา ทรงตั้งพระโมคคัลลานะในตำแหน่งเอตทัคคะผู้มีฤทธิ์มาก ทั้งสองได้บำเพ็ญประโยชน์กิจแก่พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งใหญ่ไพศาล พุทธศาสนิกชนต่างสำนึกในบุญคุณของท่านเป็นอย่างมาก จึงได้สร้างรูปอนุสาวรีย์ของท่านไว้สำหรับสักการะบูชา ดังที่เห็นปรากฏอยู่ทั่วไปนั้น วันหนึ่งท่านทั้งสองได้มีโอกาสกราบทูลเรื่องราวแต่หนหลังของท่าน ถวายพระบรมศาสดาพระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อาจารย์สนชัยยึดถือสิ่งที่ไม่มีสาระว่ามีสาระ ส่วนสิ่งที่เป็นสาระก็ว่าไม่มีสาระ เพราะอาจารย์สนชัยมีความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ส่วนเธอทั้งสองเห็นสิ่งที่เป็นสาระก็ว่ามีสาระ เห็นสิ่งที่ไร้สาระก็ว่าไม่มีสาระ แล้วละสิ่งที่ไร้สาระเสีย ยึดถือเอาแต่สิ่งเฉพาะสิ่งที่มีสาระเท่านั้น เพราะเธอเป็นคนฉลาด ครั้นแล้วพระองค์จึงได้ทรงภาษิตคาถาดังที่ยกขึ้นไว้ข้างต้นนั้น พระพุทธภาษิตนี้เป็นเครื่องสอนใจให้ทุกคนเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง คือสิ่งใดก็ดี สิ่งใดก็ดี ก็ให้เห็นว่าดี สิ่งใดชั่ว ก็ให้เห็นว่าชั่ว อย่าบังควรเห็นกลับเสีย กลับกันเสียชนิดที่เรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว หรือเห็นดอกบัวเป็นกงจักรอะไรทำนองนั้น เพราะความเห็นเป็นสิ่งสำคัญมาก ลงได้เห็นผิดแล้วจะทำอะไรก็ผิดจะพูดก็ผิด อาจารย์สนชัยเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นนอกลู่นอกทาง ยึดมั่นอยู่ในลัทธิเดิมซึ่งหารับประโยชน์อะไรไม่ได้ ทั้งทั้งที่มีผู้ให้สติ และนำให้เดินถูกทางก็ไม่ยอมฟัง ปักหลักมั่นไม่ยอมถอน คล้ายกับเรื่องหนอนที่เล่ากันมาเป็นคติว่าเทวดาคิดถึงหนอน ซึ่งเมื่อชาติก่อน เคยเกิดเป็นมนุษย์ด้วยกัน รักใคร่กันมาก หากแต่ว่าทำความชั่วตายแล้วจึงไปเกิดเป็นหนอนอยู่ในส้วม ส่วนตัวเองเกิดเป็นเทวดาเพราะความดีที่ทำไว้ เมื่อเทวดานึกถึงเพื่อนเก่าซึ่งเกิดเป็นหนอนเช่นนั้น ก็สมเพศเวทนา จึงลงมาชวนให้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน โดยพรรณนาว่าบนสวรรค์นั้นสุขสบาย ทุกอย่างเช่น เรื่องอาหารการกินก็บริบูรณ์อยากเมื่อไรเนรมิตเอาได้ตามความต้องการ แต่หนอนกลับปฏิเสธโดยอ้างว่าที่นี่สบายกว่าบนสวรรค์มากมายนัก เพราะเรื่องอาหารการกินไม่ต้องอาทรร้อนใจ มีคนคอยเนรมิตให้อย่างเหลือเฟือ กินไม่หวาดไม่ไหว ผลสุดท้ายเทวดาก็ต้องกลับวิมานไปด้วยความผิดหวัง นี่แหละเรื่องของการมองกันคนละแง่ แต่ถ้าใครมองแง่เสียเป็นแง่ดี อย่างอาจารย์สนชัยก็หวังตกอับ ซึ่งแทนที่จะ ถอนด้วยถอนตัวออกจากลัทธิเดิมแล้วเข้าไป พึ่งร่มเงาของพระพุทธศาสนา กลับยืนกรานอยู่ในภาภาละภาวะเดิม แล้วเป็นอย่างไร อาจารย์สนชัยก็ยังคงเป็นอาจารย์สนชัยที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่รู้จักจบสิ้น ส่วนศิษย์ทั้งสองกลับมีความเห็นตรงกันข้ามกับอาจารย์เพราะเป็นคนฉลาดรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรมีประโยชน์อย่างไรมีโทษแล้วเลือกถือเอาแต่เฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์ เท่านั้นผลสุดท้ายท่านก็พ้นทุกข์พร้อมทั้งได้รับตำแหน่งอันสูงเกียรติเป็นถึงพระอรักษาวกมีชื่อเสียงโด่งดัง และมีอนุสาวรีย์ของท่านปรากฏ ให้อนุชนรุ่นหลังกราบไหว้บูชาและยึดถือเป็นหลักปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านสืบมาจนทุกวันนี้ นี่คือผลของการเข้าใจมองคือมองให้เข้าใจ คือมองให้เข้าใจไปถึงใจ จนเห็นชัดเจนตามความเป็นจริง ท่านทั้งสองเป็นคนเข้าใจมองเข้าใจคิด ในไม่ยอมหลงผิดในการ ในการเล่นเต้นรำเหมือนหนุ่มสาวอื่นๆเพราะท่านเห็น ว่าไร้สาระไม่ใช่ของจริงที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้ทั้งๆที่ชื่อก็บอกอยู่ชัดๆแล้วว่า เล่นคือไม่จริง ของจริงนั่นเองถ้าใครขืนจะมาหาสาระในของเล่นๆเหล่านั้นก็เท่ากับพยายามหาหนวดเต่าเขากระต่ายซึ่งไม่มีวันจะพบได้ อีกอย่างหนึ่ง ล้วนส่วนอีกอย่างหนึ่งท่านเห็นว่าทั้งคนเล่นทั้งคนดูไม่ถึงร้อยปีก็ตายหมดความจริง คือความจริงเรื่องตายตายนี้ พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ให้มันนึกกันไว้เสมอๆเพราะเป็นเสมือน การห้ามล้อป้องกันการ หลงรักหลงชังหลงเขาได้อย่างศักดิ์สิทธิ์ ตัว ดังประพันธ์ภาษิตของพระมหาเถระรูปหนึ่ง ที่ว่านึกถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทาความมืดโมหะอันธการให้อาจหารหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ นับว่าท่านทั้งสองนี้ได้สร้างชีวประวัติ อันงดงามไว้ให้พวกเราได้ศึกษาในเชิงในเชิงทำชีวิตให้เป็นสาระเป็นประโยชน์ด้วยการบำเพ็ญความดีต่างๆดังกล่าวมา เพราะชีวิตนี้น้อยนัก ทั้งไม่มีแก่นสารอะไร เราจะอยู่อาศัยโลกนี้คนละไม่กี่ปีก็จะจากกันไปแล้วฉะนั้น ควรสร้างความดีชดเชยไว้ให้มากๆอานุภาพของความดีที่สร้างไว้ก็จะบันดาลให้ได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า ถ้าวาสนาบารมีแก่กล้าก็จะนำพาให้พ้นทุกข์ถึงสุขบรมสุขคือพระนิพพาน ดังเทศนา บวรหารที่ได้วิสัชนามาด้วยประกาศนี้ เทศนาวสานี ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขอเดชานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลส่วนอามิสทาน จงดลบันดาลให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายประสบแต่สัพพสิริมิ่งมงคล สมบูรณ์พูนผลในพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์มีสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนอาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉ นี้
สาธุสาธุสาธุอหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตาอุปาสิกตังเทเสสิงภิกขุสังคสะสัมมุขาเอตังเมสรณังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรณมาคมะสัพพทุกขาปมุจเยยถาพลังเจริยหังสัมมาสัมพุทธศาสนังทุกขนิสรณเสวะภาคีนิสังอนาคเต กายเยนวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวพุทเท กายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธัมเมกายเยนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวสังเค
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุ เท คายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังบุตร ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
หันทธานิมยังพันเต อภุชามะพหุกิจจา มยังพหุกรณียา
ยัสดานิตุมเหการังมัญญาธา
สาธุพันเต